คนเป็นสิวควรทาครีมกันแดดหรือไม่ เราจะมาชมคลิปนี้พร้อมกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับนุชาก็มาอยู่กับพี่แนน Sister แนนเรียบร้อยแล้วเสียงปรบมือหน่อย
สวัสดีค่ะ
ในวันนี้เราจะมาคุย topic เรื่องอะไรครับ
เกี่ยวกับการทาครีมกันแดดของคนที่เป็นสิวค่ะ
อ่าหลายๆคนสอบถามกับนุชามาเยอะมากว่าคนเป็นสิวควรที่จะใช้ครีมกันแดดหรือไม่คำตอบคือ
ควรทาครีมกันแดดทุกวันค่ะ
นุชาขอเฉลยเลยหลายๆคนเนี่ยสอบถามมามากแล้วก็แบบงงอะว่าเฮ้ยฉันอยู่ที่บ้านนะฉันไม่ได้ไปไหนเลยฉันอยู่ในร่มและทีเนี้ยเราก็แบบรักษาสิวอยู่บางคนก็ใช้กลุ่มของยา benzoyl peroxide retinol หรือ tretinoin หรือว่าสารผลัดเซลล์ผิวอะไรต่างๆอยู่แล้วอะแล้วทีเนี้ยแบบหน้าของเรากำลังเห่อะเราไม่อยากจะรบกวนผิวของเราเลยแต่ทุกคนทราบไหมครับว่ามันเป็นความเชื่อที่ผิดคือเราจะต้องทาครีมกันแดดเหตุผลเพราะอะไรนุชาขอให้เหตุผลแรกของพี่แนนก่อนว่าทำไมต้องทา
สิ่งแรกเลยนะคะ เกิดริ้วรอยได้ง่าย
อืม
ทำให้ผิวหน้าหมองคล้ำ
อ่า
อ่า คนที่เป็นสิวก็ยิ่งทำให้สิวอักเสบเพิ่มมากขึ้นได้ด้วย
อ่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าตามรายงานการวิจัย ซึ่งนุชา เดี๋ยวนุชาจะแนบ reference ไว้ใต้คลิปนี้นะคะว่าเขาผ่านงานวิจัยกันมาเลยว่าแสงแดดเนี่ยมีผลมากต่อผิวของเราแม้กระทั่งคนเป็นสิวและไม่เป็นสิว แล้วก็แสงแดดถ้าในพูดในแง่ของงานวิจัยของคนที่มีปัญหาเรื่องสิวอ่ะเขาพบว่าแสงแดดรังสี ยู วี เอ ยู วี บี อินฟราเรด แล้วก็แสงสีฟ้าต่างๆเนี่ยมีผลกระตุ้นทำให้เชื้อ C. acne ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียสำคัญที่จะทำให้ผิวเราเกิดการอักเสบเพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ใช่
แล้วพอเวลาที่เราเนี่ยมีจำนวนแบคทีเรียตัวเนี้ยอีเป็นตัวน่าเกลียดน่ากลัวมากของตัวแบคทีเรียตัวเนี้ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับมันจะส่งผลทำให้สิวของเราเพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นดังนั้นการที่เราทาครีมกันแดดทุกวันไม่ว่าเราจะแบบนอนอยู่ที่บ้านนอนอยู่บนเตียงวันนี้กูไม่ไปไหนแล้วอะไรเงี้ยเอออยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะครับก็จำเป็นต้องทาเพราะว่าแสงแดดหรือว่ารังสีต่างๆเนี่ยมันสามารถลอดข้ามผ่านมาหาผิวของเราได้แน่นอนนะครับแล้วก็เป็นสิวต้องทาเพราะว่าไม่ทามันจะยิ่งอักเสบแต่ทริคแนะนำเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวควรจะใช้ครีมกันแดดแบบไหนครับ
ใช่ แบบ physical ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่าเหตุผลที่เราจะต้องใช้ physical ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง physical ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีข้อดีก็คือมันทำให้สะท้อนรังสีไปเลยโดยไม่ดูดซับรังสีอะมาเก็บไว้ที่ผิวหรือแบบที่เม็ดสีอะไรก่อนอะมันจะเป็นกระบวนการที่แบบอธิบายค่อนข้างยาวซึ่งพอเวลาที่เราใช้กลุ่มของ chemical เนี่ยมันอาจจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการอักเสบเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สองคือถ้าเราใช้กลุ่มของ chemical นะครับมันมีความเข้มข้นของครีมสูงมากแล้วมันก็จะกระตุ้นทำให้เกิดการอุดตันแล้วก็
ใช่
physical เนี่ยอย่างที่พี่แนนบอกไปอ่ะกลุ่มสารกันแดดที่มันจำเป็นมากเลยก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์กับ zinc oxide ซึ่งสารสองตัวนี้ถ้าเราใช้สูตรที่เหมาะสมเนี่ยทาไปแล้วเนี่ยผิวของเรามันจะลดความมันได้
ใช่ได้
แล้วก็ลดการเกิดสิวได้ตามงานวิจัยเลยนะแต่ คนทั่วไปอ่ะยิ่งใช้ความเข้มข้นสูง เอส พี เอฟ เป็น ห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบ
อืม
ร้อย น่าจะลอยเหมือนลิง
ใช่
เพราะว่าตัวไทเทเนียมไดออกไซด์กับซิงค์ออกไซด์อ่ะมันมี base ที่สีขาว
ใช่
อ่าแล้วก็ trick อีกอันหนึ่งก็คือควรเลือกเนื้อแบบไหนครับ physical
ควรไม่มีซิลิโคนผสมเป็นเนื้อบางเบานะคะ
อ่า แล้วก็ไม่ควรที่จะเป็นลักษณะของ oil หรือว่าแบบสารสกัดจากน้ำมันนั่นนู่นนี่อะไรคามานูอะไรเงี้ยไม่ควรที่จะใช้เด็ดขาดเหตุผลที่นุชาพูดอย่างนี้เพราะว่าคนไทยดูคลิปนี้อยู่แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนที่อยู่อเมริกานุชาบอกว่าเออมึงใช้ไปเลย
ใช่ อา อืม
เพราะว่าด้วยสภาพอากาศในประเทศไทยเนี่ยร้อนชื้นส่งผลทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการอุดตันได้ง่ายดังนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
trick การใช้ครีมกันแดดเหล่านี้จะเป็นตัวที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวควรที่จะใช้ครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ เท่าไหร่ดีครับ
ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปค่ะ
สามสิบ ถ้าอยู่ในบ้าน สามสิบ พอ แต่ถ้าแบบออกนอกบ้านไปซื้อส้มตำไปซื้อกับข้าวหรือว่าแบบเอ้ยฉันจะออกไปเที่ยว
ใช่
เอส พี เอฟ ห้าสิบพี
ห้าสิบขึ้นไป
เอ สามบวกขึ้นไปจะช่วยได้ดังนั้นใครที่ใช้ครีมกันแดดต้องใช้สม่ำเสมอแล้วก็คนเป็นสิวต้องใช้อันนี้
ใช่
keyword สำคัญมากแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือควรที่จะใช้ cleansing cleansing oil cleansing balm หรือว่า
ใช่
cleansing water ในการเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าเพื่อป้องกันการอักเสบเพื่อป้องกันการอุดตันของกันแดดที่มันมีผลต่อผิวของเราเนี่ยแทนที่หลายๆคนแบบเฮ้ยฉันทาแล้วสิวมันไม่เห็นจะยุบเลยสิวมันเพิ่มขึ้นอ่ะเพราะคุณ
อืม
cleansing หน้าไม่ดีไง
ใช่
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวนุชาจะมาพูดถึงส่วนตัวเดี๋ยวอาจจะไม่มีพี่แนนละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบพูดถึงการล้างหน้าที่ถูกต้องหลังจากที่เราใช้ครีมกันแดดนะครับก็ฝากไว้ในคลิปนี้สำหรับใครที่เออมีปัญหาเรื่องสิวสิวไม่เคยดีขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวนุชาก็จะมาทำคลิปอะไรแบบเนี้ยเพื่อที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยหายจากการเป็นสิวนะครับหรือว่าใครอยากจะปรึกษากับนุชาแบบส่วนตัวนะครับแล้วก็พูดกับเพื่อนๆทีมแพทย์ต่างๆสามารถ add ไลน์นะครับหรือว่า inbox มาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับเดี๋ยวนุชาก็จะตอบเองแล้วก็จะมีเพื่อนๆทีมแพทย์มาช่วยดูแลนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย